ตัวลูกเด็ก
ซุ่มแซวอีกแล้วซุ่มแซวอีกแล้ว
ตัวที่เขา
พี่น้องเอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จากโตงัวนะหลายเลย
เอานะ
ว่าบ่ยอมใส่จานนี่บ่ฮะ
หัวว่าใส่แบบนี้รถไป
สามสี่หกแปดเก้า
เจอกระซ้ำแล้วแล้ว
ตามรถ
โคตรโพเนาะ
บ่อีกปะ
ตันหมูได้เนาะเฮ้ยกินใส่จานเนาะ
เฮ็ดยังเลย ป้าไปเฮ็ดยัง
ก็จะขายไปมือนี่นะเห็นนะรถนะลูกนี่น้อย
เขาขายแม่ติดลูกนะเฮ้ยเนาะลูกติดแม่เนาะ
เอามานะแม่ตัวสิกินอยู่ใช่น่ะ
ตือ ตือ
มาเด้อฮาม หอมเตดังแท้
เป็นคือบริกิน ลอยมาทำไมลูกเขาอยากกินน้ำข้าวเจ้านะลูก
มาเด้อมาเด้ อย่องปองปลายย้ำพี่น้อง
ไอ้มาเด้อเฮ้ยแพ้บ่มาเองมาก่อนเลยได้นี่นะ
เป็นกระซ้ำปุ๊
เป็นกระซ้ำผู้ได้เฮ้ย
เป็นตาแสบ เป็นตาแสบแท้นะ
มาสบายดีพี่น้องทั้งนั้นล่ำเลย
ผู้ไปดังผู้เด้อ มันมืดจัง
อืมยำมั่วซั่วแม่น้องเทน
ซีมได้นะเฮ้ย
ขีดมั่วเฮ้ยมาเด้อ
ลอยมาทำไมลูก
น่ะใช้สิทธิ์นะบ่อุ้ย
มาเด้อกระถินเด้อ
คอยหมักได้เสร็จมันค่อยนะ
เต็งกินแต่สิทธิ์ได้เต็งบ่ได้กินได้อย่างอื่น
แล้วผักบัว
ลงมาอยู่สินน่ะ
มาเด้อพี่น้อง
กะทิน
ตักไว้ดิ
จัก
ทิน
แบ่งไว้ให้แม่ลูกแท็ก
บอบอฮาละกิน
มาเด้อมา
ตั้ง
มัน
เด้อมาเด้อ
สายตั้งสือเองบ่ได้กินได้เด้อ
บ่ลาย บ่ลายฮาละกิน
กินเบิดคันเสร็จมันค่อยนะ
ไปเอาบ่วงมาเว้ย
นี่นะบัว
ไป ไม่แล้วมันเคยหลาบ่
เขียนสองออกเลย
น่ะบ่มีบ่
ว่า
รุ่นสิว่าได้สักคันว่าราคาคันราคาถูก
มาไหนเฮ้ยหนักมา เฮ้ยเธอมีสายยาใหม่ได้ขี้มูกเหรอ สายยานะ
มาพี่โม
เป็นอะไรขี้มูกย่อย
อืม
เวลากินนะ
โย
มาเด้อพี่น้อง
เบย
แบบว่าอันนั้นนะปะ
เพชรแห้งๆบ่
เออเพชรแห้งๆแล้วครับเวลาหัวลมอยากออกนี่นะ
อืม
บ่ได้ขาดดังเลย
อืมปีดปีดเดี๋ยวฮะ
อื้อมาโลด
ได้ยินแต่ว่าเบื่อขี้มูกก็เป็นไปได้ขี้มูก
<laughs>
หนาวมึง
เออ
มันไหม
เดี๋ยวใจยาใหม่พี่น้องเอ้ย
ไปเลยอีร้อยก็เขาบอกมากินซ้ำ
ไปกับน้องนะบ่
เอาเลยเฮ้ยมันคือบ่เห็นมีน้ำมีนวลบ่เฮ้ย
ไอ้บ่น้ำกระเทียมดอง
อยู่เบิดมือ
นวลก็อยู่ข้างน้องไปเลย
อืมขาน้องมา
ใส่บ่ น้ำกระเทียมดองอีกบ่
นวลระบอกอยู่ขางเกียบัด
เออ กินทอดหมอนี่ก็จักตักอิหยัง โอ้ย
หามาเด้อ
อืมผัดปีกปลาใหม่ปลาสุ
หามาผิดป้ายป้าเนี่ย
อืม
จะห่อเลยคุณเจียน
สอง
จีปลากินเขากินหยังก็บ่เลย
ห่อได้นะ
อืม
ทำละ
หลับทองกันหมดเลย
โอ้ยห่อนนี่พี่น้องเอ้ย
นะ
ใส่ใส่บ่
มาสวยหน่อยหนึ่งทำ
อืมจีบตีไปถ่ายอันเจดำละเท่าน่ะก็ลงบ่ได้พี่น้องเอ้ยตายกูจูดอยู่ในโทรศัพท์เฮาหั่นแหละ
มาผักให้เต้งลงซะเฮ้ยเว้ย
คันมันผากได้เองแห่งผากให้ซ่องพอดีแท็กเฮ้ยมันผากบ่ได้ยังวะกันยังว่ามันกดบ่ได้เลย
อืม
เอฟ ซี ก็โทรหานะโทรได้หับได้โทรว่าเจ๊เจ้าสิไปอันน้ำบ่าวบอยบ่โอ้ยขอยสิมีกระจิกกระใจไปบ่เจ๊โทรศัพท์ข่อยก็ตายว่าลงคลิปก็บ่ได้ลงว่ะ
อ้าว
แต่ว่าจำเป็นก็ต้องได้ไปคือเก่าแล้วเฮ้ยตายก็เรื่องของโทรศัพท์เฮ้ย
ไปย่างเองเมาให้ก็ได้ไปดำ
อืม <coughs> โอ้ยว่ะ
กระดำมาไป
มาทางลัดตัวได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เว้าน้ำไผได้นี่ไปไปเด้อ
อืม
ฮะนี่
เองก็แม่น้องเท่นอยู่บ่ปากกันยังได้ไปน้ำลังเฮ้ยเอ้ย
ไปดิพี่น้อง
เออผมดูมินนี่มึงกับบ่ย่านเขาลื่นเด้อมิน
บ่สิไปใช้ก็เดี๋ยวนี้
มา
ปะปะ
อัน
หึ
ไปใช้
เขาสิพาไปวัดอีหยังก่อน
ไปวัดไปวัด
อืม
เอาเว้ากับอีบ้าเนาะว่านมึงกินอ่างกูมึงมึงอยู่ไพ่ซะก่อนเนาะกูสิมากินอ่างมึงบัดกูเศร้าว่ะ <laughs> หัวแหละ <laughs> มึงอยู่ไพ่ก่อนว่ะ
วันพระบ่มีมือเดียวดอกมา
อืม
สิผักซื้อตีนหลดเด้อ
เขาจะไปวัดเลยเขาไปไปห้าง
โอ้มึงดูพี่น้อง บ้านเมืองเขาผาสื่อขนมขนมเนี่ยอยู่ในกิน
วันนี้ฝากซื้อติรถ
อืม
อยู่ล่างมันบ่มี
อันอยู่ลาวน่ะก็ทำเบิดชุห่านไปเลยบ่มี
<coughs> ตีนหลุดอย่าง
นี่รถยามาฮ่าเด้ ยามาฮ่าพินนั่น
โอ้ย มันของไทยนะเนาะยากแถวลาวฮะ
อืม ให้ห้องเว็บไอนี่หลาย
ลืมลืมผักลุงวัดมันซื้อใหม่ว่านี่โอ้ยหายเลย
อืม
อืมเขาไปไทย
เดี๋ยววันอาทิตย์ก็ได้เดี๋ยวเขาจะไปอำเภอสนุมาน
อ้าหนาตานั้นนะเฮ้ย
เพื่อสิ่งนี้ ไม่ได้ไปเพื่อสิ่งอื่นเลย
เฮ้ยเมื่อย
อธิษฐานบุญสมเรื่องกับมันเถิง
อืม
วันที่
บ่เฮิงนักสิบกว่ามื้อ
เดือนเดือนตุลาบ่
อืม
ฮะ
เออ
เออ
รับไปชมเมืองแล้ว
อืม
นายไปเปิดหูเปิดตา
เอาแม่ลูกกินอยู่ค่ะ แม่ลูก
บ่อยู่สวรรค์กับอัน อำเภอตัวใดก่อนกัน
อำเภอก่อน
อืม
อืมครับพี่น้องครับ
อื ม
เดี๋ยวป้าจะไปเมื่ออื่นนี่บ่ไปวัดนะ
มาเฮ้อ
อืม
วันที่
วันที่นี่คือว่ามันเช้าตะกี้
เปลี่ยน
ลงตามมืออยู่
อืม
อืม
เขาคือหูเฮ้ย
เปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์
หวานก็สิเขาโหลดแล้วบอก
เออน้องตาอยู่
อืม
ของเขาก็อยากไปไปเผื่อสิ่งนี้เนาะ
แล้วคนลาย
อ๋ออืมอืมอืม
คนลายแบบนี้
อืม
คนนะ
เออน้องตาอยู่เนาะ
มันตามไปอยู่
หลายเป็นหลายว่าซั่นแบบนี้ว่า
อืม
ไปเบิ่งคนเลยด้ามเมยกันยังวะ
อืม บางคนนะ
บ่ได้เห็นอื่นนะบ่
เลยหาถ่ายรูปกับดารามาเลยเด้อ
อยู่
อุปกรณ์และเส้นเองคานาล่ามากเลย
เออนะเฮ้ย
ถือเพิดไปน้ำรถให้เพิ่นเส้นเสือ
อืม อืม
บ่ก็เดียวยังเย็นผากเลย
ต้องถางว่า
อืมเอาเสือแล้ว ไอ้เดี๋ยวขาวพร้อมเด้อ
อืม
จังเห็นจังเห็นเด้อ
อืม
โอ้ยเขาจะกระสิบมาแล้วเขาจะไปงานศพออม
กับเสือตัวนั้นก็บ่ต้องสัก อืม
บ่ซักแล้วว่าเป็นตำนานเลย
อ่า อืม อาจารย์ผู้บ่าวลูกหนึ่งเนาะ
ปงซบมือเลย
อืม เขาจะกระมวลจะไปงานศพอันเนาะ
อืม
เนี่ยเต้นโทรศัพท์กูนะลูกลงมาในเนี่ยลูกบ่ได้ เฮาสิปิดเครื่องเฮาสิอิหยังในลูกบ่ได้ แล้วก็จำเฉพาะทางเทิงในเขตนี่นะจำบ่ได้จำได้แต่เขตลุ่ม
แล้วตกลงได้ซื้อแล้วนั่นน่ะ
แวงเด้อสาวเด้อ
ได้อืมบ่ทันได้ซื้อ
เอาทิ้งเลยนะ
เมียได้แบบ เฮ้ยมาเอาของตัวไปกินเฮ้ย เอาไปมานะ
เออ
สบายดีพี่น้อง ท่านจะขับท่านขับ
ท่านไปได้ ท่านก็จะบ่ท่านเสร็จนะเด้อเฮ้ย
มันเค็มมาไปยังดอก
ในมุกบ่
เสร็จแล้วค่ะเฮ้ย
เอาผมบอกต้องว่าสิจะไปว่าดาว เขาเลย วุ่นวุ่นอยู่
ไปวุ่นๆเฮ้ย
ตัวได้ผักกระเจียวตัวทางไปทำ
เที่ยวไปไสเอ่ย
หญ่ใหญ่ครับไปบ่ได้เที่ยวได้หน่ใหญ่กันแล้ว
เอ็ดไปเที่ยวไปไสเอ่ย
นะ ตามกันอยู่คู่มือ
ใหญ่ๆก็พอถ่ายหักแล้ว
อืม
ช่วยกันให้กับเห็น
ตอนก็มึงยังมองบ่มีอารมณ์บ่ได้ เจอฮะเจอมือหนึ่ง
อืม
เพราะว่าอัน นั่งถึงเสียเงิน
อืม กูสิบ่ฮอดหลวงปู่แล้วเนาะบอกว่า
คนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกใหญ่เอ้ย
อืม
ร่วงเขาว่าบ่ร่วงเอานี่แหละ
บ่เคยเห็นคนแข่งหลวงถืออะไรเองเนาะเออเห็นแต่อย่างอื่น
ไม่วะ
<laughs> มันมีคนในการน่ะ เออ
อ่าเป็นซูกุสปะลายแต่คนน่ะอืมเมืองเทนผู้
อืม
ผู้ลีรอได้คนน่ะแข่ง
วิ่งค่ะ
อ้าวไปเลย
เรื่อยปุ๊บเอาไปนั่นไงเอ้ยอุ้ม
เอาผิดป้าเนี่ยเฮ้ย
ไม่ให้เอ้ยอุ้ม
เผ็ดหรือจางหรือเค็มสู่กินน่ะ
หายน่ะ
มึงเคยว่าเอาเลย
แซ่บพี่น้อง หาย
เรื่องเพศไม่ต้องห่วง
หายตอนนี้ หายเอ้ยอุ้ม
บ่ได้ขี่รถหัวหน้าขึ้นสวรรค์ผู้บ่หรือจังใดไปนะนี่บ่นฮูขี่เด้นี่ บ่ทันฮูขี่ฮูตดเด้นี่ มีขี่รถเจมาลาบ่ มีขี่รถไผยังบ่ฮู้เลยเด้นี่
บ่ได้ถาม
อืม
ถามแต่ว่า มึง ที่กูจะมโนก็หรือนะ
เอาสมมุติเฮามีมีบัตรประจำตัวก็บ่ต้องถือบ่เฮ้ย สมโนนะ
อ่าก็ถือเบิดแต่ว่า
ถือบ่
บัตรประชาชนเมื่ออันนี้เฮ้ย มีบัตรประชาชนอะไรมึงอะไร
ฮะ
ถามดูเขาเคยไปเนี่ย มันจริง
บ่เกี่ยวแต่เฮ้ยดาว
ต้องถามอีซุยเด้อ เอาสู่ ต้องถือสำมะโนครัวเบิดซุคนบ่นี่จั่งใด
อืมก็ถือแล้วธรรมนูญเฮ้ย
เอ้า
งูนี่เห็นบ่
อิหยังบ่มีเนี่ยกูมีทั้งบัตรสปอร์ตบัตรประจำตัวหั้นแหละแล้วต้องถือดิสำมะโนน่ะวะ
ทำไม่เดียว ถามถามผมก็เคยไปอะไร
นั่นแหละยังวะ เอาถามอีซุย
มาทำประดำค่ะอันอย่างนี้
อืม บ่บ่
เบอร์ไปใส่
โทรถามอีซุยก่อน โอเคเป็นเพื่อนกับมันอยู่บ่วะ
อืม แบบนี้เหมือน
มันจะตาย
อืมแบบ
มันแบบแบบเจ้าละว่ามันเป็นอะไรอาหงเฮาอยู่บ่
ตอนกินตามหมักอันปิ้งตามข้าวปุ้นน่ะก็สุดแต่ในหมักติ้นน่ะก็เผ็ดเผ็ด
อ๋อใส่บ่ได้เป็นเพื่อนบ่เป็นเพื่อนกับอีซุยซั่นบ่
ไปเธอเอาปลาแดกลงอีก
กินกับว่า
บ่ได้เป็น เป็นอยู่เด้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิดกระซ้ำบ่น่ะ อืม
โคตรโคเนาะ
นี่ไปที่มาไปอีกเนาะ
เด้อจังสิโทรถาม โทรถามอีซุย
มามา กูได้จานอะไรก็หมูเนาะ
อืม พี่น้องเอ้ย
กินสร้างกับบ่เรือกินเสือกับบ่อิ่ม
ซุ่มแซวแม่โพงมื้อนี้สามเมนูสี่เมนู เป็นนัวกูเบิดคักๆกันนี่นะ ทงละโลนะ
เหรอ เฮ้ย
ลาเลยพี่น้อง
ลาเลยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสบายดีแซ่บ
นอนซะบ่ โอ้คิวนอนมันไปใส่เด้
อ่า